ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์เด็ดประจำวันที่ เจ็ด ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเช้านี้ขอเสนอเอาละยังไงเมื่องานนี้ราซุสฮอยลุนเผยเหตุผลที่จะอำลาผีแดงในครั้งนี้นะ เมื่องานนี้ราซุสฮอยลุนเปิดเผยถึงเหตุผลที่ทำให้ตนเปลี่ยนใจจะย้ายออกจากแมนยูในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ตามการรายงานข่าวจากแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งโดยศูนย์หน้าวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้ย้ายมาอยู่กับนาโปลีในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังไม่อยู่ในแผนการทำทีมของบริเวณอาร์บริม อย่างไรก็ตามเนื่องจากว่านาโปลีมีภาระผูกพันอยู่ที่ สามสิบแปด ล้านปอนด์ในการที่จะเซ็นสัญญาถาวรกับแข้งเดนมาร์กในช่วงซัมเมอร์หน้าดูเหมือนว่าช่วงเวลาของเขาในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดนั้นจะสิ้นสุดแล้วขณะนั้นการตัดสินใจของฮอยลุนในการแยกทางกับแมนยูนั้นซัมเมอร์นี้มันไม่ง่ายเลย เพราะว่าในตอนแรกนั้นเขาตั้งใจแน่วแน่ที่จะอยู่ต่อ และก็ต่อสู้เพื่อตำแหน่งของตนเอง แม้ว่าสโมสรได้ผู้เล่นตัวอย่างอย่างเช่นชางมาเทอุสกุนยา ไบรอัน เอเมโม และก็เบนจามินเชสโก มาเสริมทัพในแนวรุกในครั้งนี้เพิ่มเติมก็ตามที อย่างไรก็ตามทีแม้ว่ามีจุดยืนเช่นนี้ทว่าที่สุดแล้วฮอยลุนก็ย้ายไปนาโปลีในช่วงวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าการย้ายทีมในครั้งนี้ได้ผลค่อนข้างจะดี โดยฤดูกาลนี้ฮอยลุนยิงไปแล้วมากถึง สี่ ประตูจากทั้งหมด หก นัดในทุกรายการ ซึ่งเท่ากับจำนวนประตูที่เขาทำได้ในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับฝั่งของ แมนยูตลอดฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ โดยว่าพูดถึงสิ่งที่เปลี่ยนความคิดของเขาในท้ายที่สุดและก็ทำให้เขาพิจารณาบทต่อไปในอาชีพของเขาบนแผ่นดินอิตาลีนั้น โดยฮอยลุนได้กล่าวกับทางด้านของเรดิโอคริชบอกว่าแอนโทนิโอ คอนเต้เนี่ยเป็นโค้ชระดับท็อป ผมมาที่นี่เพราะว่าผมรู้ดีนะว่านี่เป็นก้าวสำคัญสำหรับผมเป็นอย่างมาก นาโปลีนั้นเป็นสโมสรที่ยอดเยี่ยมและก็เป็นสถานที่ที่น่าอยู่ นี่คือสิ่งเดียวที่ผมต้องการในอาชีพของผม ในตอนนี้ในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ หลังลงเล่นทั้งหมด หก นัดในนาโปลีแชมป์เก่ากำลังการั้งจ่าฝูงเซเรียอา และก็กำลังอยู่ในเส้นทางในการป้องกันแชมป์ลีกด้วยชัยชนะ ห้า นัด และก็แพ้เพียงแค่นัดเดียว และฮอยลุนเองก็ไม่ใช่อดีตผู้เล่นจากแมนเชสเตอร์เพียงแค่คนเดียว ที่กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมในปัจจุบันนะ นั่นเป็นเพราะว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่กลับมาอย่างยอดเยี่ยมกับนาโปลีนับตั้งแต่ย้ายมาจากคณะของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเมื่อฤดูร้อนที่ผ่านมา โดยทำไปแล้วมากถึง สิบสอง ประตูกับอีกหกแอสซิสต์ในลีกฤดูกาลที่แล้ว ส่วนทางด้านของเควินเดอบรอยน์ตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้เองนั้น ก็กำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นกัน โดยทำไปแล้วมากถึง สาม ประตู และก็อีก สอง แอสซิสต์จากการลงเล่น แปด นัดในเซเรียอา และก็แชมเปี้ยนลีกรวมกันในครั้งนี้ ก็เป็นว่างานนี้ราสมุสฮอยลุนนะฮะ ยังไม่รู้ว่ายังไงต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กัน แต่ว่าถ้ากลับมาจริงนั้น เขาอาจจะนั่งสำรองนะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อารัตยังไงผียังคงมีหวังเมื่อบริซ่าเตรียมคัมแบ็กภายในช่วงปีนี้นะ โดยงานนี้ทางด้านของฝั่งแมนยูยังคงมีความหวังนะฮะว่าทางด้านของฝั่งบริซันโดมาร์ติเนสกองหลังจอมบูทีมชาติอาร์เจนตินาจะสามารถกลับมาลงสนามได้ภายใต้ปี สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้หลังได้รับอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าตั้งแต่ช่วง แปด เดือนก่อนในครั้งนี้ มาร์ติเนสนั้นเริ่มซ้อมกลางแจ้งได้ตั้งแต่ตอนปลายเดือนกรกฎาคมช่วงปริสั้นแต่ยังต้องซ้อมเดี่ยวภายใต้โปรแกรมฟื้นฟูร่างกายโดยสโมสรเองกำลังพิจารณาให้เขาเนี่ยกลับสู่ทีมหลังช่วงเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายนแม้จะไม่ได้ลงเล่นแต่ว่ามาร์ติเนสยังคงมีบทบาทสำคัญในทีมโดยในฤดูกาลนี้เขาถูกแต่งตั้งเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้นำของฝั่งแมนยูและเคยได้เดินทางไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมเพื่อจะให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมโดยทางด้านของฝั่งเจ้าตัวยังคงอยู่ที่แคริงตันเพื่อที่จะเข้าประชุมทีมและการชมเกมการซ้อมของเพื่อนร่วมทีมอย่างสม่ำเสมอ แสดงให้เห็นถึงจิตใจนักสู้และก็ความเป็นผู้นำแม้ว่าจะอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวในครั้งนี้ก็ตามทีตั้งแต่ย้ายจากอาแจ็คมาในช่วงปี สองพันยี่สิบสอง มาร์ติเนสต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บรุนแรงหลายครั้งทั้งกระดูกข้อเท้าแตกในช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบสาม ต้องผ่าตัดและก็พักยาวจนถึงช่วงมกราคมก่อนจะเจ็บน่องในช่วงท้ายฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม และก็ปิดท้ายด้วยการ เอ็นเข่าขาดในเกมพ่ายพาเลซ ศูนย์ต่อสอง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์โดยฝั่งแนวรับฝั่งซ้ายบรุชอก็ถูกจับยืนเซนเตอร์เต็มตัวในระบบหลังสามเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทั้งเจ็ดนัดที่ผ่านมาเพื่อทดแทนตำแหน่งของมาร์ติเนสโดยที่โรเบนอาโมริมนั้นเน้นใช้นักเตะถนัดซ้ายในจุดนี้ขณะที่เอเดนเฮเฟนดาวรุ่งที่เพิ่งย้ายจากอาร์เซนอลได้โอกาสลงตัวจริงเพียงแค่สี่นัดในครั้งนี้เท่านั้นส่วนด้านนุแซมาซาราวีเองนั้นกำลังเรียกความฟิตจากอาการบาดเจ็บต้นขาคาดกันว่าจะกลับมาในช่วงเดือนตุลาคมนี้ โดยสัปดาห์ที่ผ่านมาปีศาจแดงเพิ่งจะคลายแรงกดดันให้กุนซืออาโมริมได้บ้างหลังเปิดบ้านชนะซันเดอร์แลนด์ไป สองต่อศูนย์ แต่ว่าภารกิจหนักยังคงรออยู่นะฮะโดยทีมจะต้องบุกไปเยือนแชมป์เก่าลิเวอร์พูลหลังจากที่เบรกทีมชาติซึ่งหงแดงลิเวอร์พูลเองนั้นก็ต้องการที่จะกลับมาชนะเช่นกันหลังแพ้สามนัดติดในครั้งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงโอนาน่าจอจันลาแมนยูถาวรแทรบซอนสเปอร์ โดนตกฟอร์มแม้ว่าไม่มีออปชั่นในครั้งนี้จะซื้อขาดก็ตามดีนะเมื่องานนี้แฟนผีเตรียมเฮนะฮะเมื่อองเดรโอนาน่านายทวันทีมแมนยูเองนั้นมีแววได้ย้ายไปหากินในลีกเติร์กอย่างถาวรหลังแทรบซอนสเปอร์ปลื้มผลงานในการเฝ้าเสา และก็พร้อมจะคว้าตัวไปร่วมทีมแม้ว่าไม่มีออปชั่นซื้อขาดก็ตามทีซึ่งโอนาน่าเองมือกาวทีมชาติแคเมรูนเองนั้นตัดสินใจย้ายออกจากแมนยูด้วยสัญญายืมตัวช่วงซีซั่นนี้หลังเสียตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมโดยที่กุนซือโรเบนอาโมริมเลือกใช้บริการอาร์ชไตบายินเดีย หลังย้ายมาร่วมทีมแทรบซอนสเปอร์นายทวารในวัย ยี่สิบเก้า ปีรายนี้สร้างชื่อทันทีนะฮะในเกมประเดิมสนามโดยเขาเองนั้นได้รับรางวัล Man of the Match จากการโชว์ความหนึบช่วยทีมออกไปแพ้เฟเนบาเซ่แค่ หนึ่งต่อศูนย์ ในครั้งนี้เท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นเกมต่อมาโอนาน่าก็วางบอลยาวระยะ หกสิบ หลาแอสซิสต์ให้กับฝ่ายทีมเฝ้าบ้านไล่ตามตีเสมอกับกาเซียนสเตป หนึ่งต่อหนึ่ง โดยทางด้านของล่าสุดก่อนจะเข้าสู่ช่วงเบรกทีมชาติแทรบซอนสเปอร์รั้งอันดับสองของลีกเติร์กรองจากกาลาตาสรายซึ่งก็มีแต้มมากกว่า ห้า แต้มจากการลงสนาม แปด นัดแรกในครั้งนี้จากฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของโอนาน่าเดอะซันนะฮะเปิดเผยเมื่อวันที่ หก ตุลาคมที่ผ่านมาอ้างข้อมูลจากแคมป์ของนายทวารแอฟริกันว่าฟาจิกสเตเคโค้ชทีมแทรบซอนสเปอร์ประทับใจฝีไม้ลายมือของโกทีมผีแดงซึ่งก็มีทางด้านของฝั่งคุณสมบัติความเป็นผู้นำและก็ปรับตัวกับทางด้านของสภาพแวดล้อมใหม่ได้แล้วจึงพร้อมที่จะคว้าเขามาร่วมทีมอย่างถาวรแม้จะไม่มีออปชั่นซื้อขาดก็ตามที โดยสื่อเมืองผู้ดีเสริมว่าสโมสรลีกเติร์กพร้อมเปิดฉากการเจรจากับแมนยูและเชื่อว่าจะดึงเขามาร่วมทีมได้เนื่องจากว่าพวกเขาจ่ายค่าแรงให้กับโอนาน่าสัปดาห์ละ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์หรือราว ห้าจุดสอง ล้านบาทแทนผีแดงซึ่งทำให้เรื่องเงินนั้นไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดกระนั้นก็ดียังคงไม่ชัดเจนว่าแมนยูนั้นจะพร้อมปล่อยโอนาน่าในราคาที่ขาดทุนหรือไม่หลังควักกระเป๋า สี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือราว สองพันหกสิบแปด ล้านบาทดึงมาจากทีมอินเตอร์มิลานในปี สองพันยี่สิบสาม ขณะที่ภรรยาของนายทวารจอมลีลายังคงเป็นอยู่ในแมนยูกับลูกๆนะฮะแม้เธอจะเคยบินมาหาเขาที่ตุรกีก็ตามทีเป็นว่างานนี้ต้องรอดูนะฮะผมโอนาน่าก็ดูแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าย้ายหรือว่าขายหรือว่าหนีไปก็จะเป็นผลดีกับทางด้านของฝั่ง ทีมเป็นอย่างมากนะจ๊ะ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงมันจะไปจบที่วันไหนกันแน่แฟนผียังคงรอเดิมพันแมนยูต้องชนะ ห้า นัดติดถึงจะตัดผมนะเมื่องานนี้ยังคงเป็นวันรอคอยสำหรับทางด้านของแฟรงค์ไอเบรชหนุ่มวัย ยี่สิบแปด ปีที่กล้าหาญประกาศเดิมพันกับแมนยูว่าไม่สามารถจะคว้าชัยได้ใน ห้า เกมติดต่อกันจะไม่ตัดผมอย่างแน่นอนโดยเจ้าของช่องโซเชียล The United Stand นึกสนุกอยากหาความท้าทายกับทีมรักแต่สุดท้ายหลังระยะเวลาผ่านมาแล้ว สามร้อยหกสิบห้า วันหรือว่าครบ หนึ่ง ปีเจ้าตัวก็ยังคงไม่ได้ตัดผมเหมือนเดิมโดยซึ่งตลอดการลงเล่น ห้าสิบแปด นัดชนะ ยี่สิบสาม เสมอ สิบห้า และก็แพ้ ยี่สิบ นัดรวมทุกรายการของทัพปีศาจแดงพวกเขายังคงไม่สามารถทำสถิตินะฮะเก็บชัย ห้า นัดติดต่อกันได้สำเร็จนับถึง หนสุดท้ายที่ทำได้ก็ต้องย้อนไปในช่วงมกราคมถึงกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ อย่างไรก็ตามความหวังของแฟรงค์ไอริชนั้นเริ่มต้นอีกครั้งจากเกมล่าสุดที่แมนยูนั้นสามารถเปิดรังเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้ สองต่อศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมาถือเป็นการเริ่มต้นชัยชนะนัดแรกในครั้งนี้นั่นเองครับและนี่ก็เป็น สรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากครับ